ตลอดช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกิดเหตุปล้นทรัพย์จี้ชิงทรัพย์และทำร้ายร่างกายนิสิตรวมถึงประชาชนรอบๆมหาวิทยาลัยบ่อยครั้ง สร้างความหวาดผวาจนนิสิตต้องช่วยกันโพสต์ข้อความทาง Facebook เตือนเพื่อนๆด้วยกันนะครับและทางมหาวิทยาลัยรวมถึงตำรวจต้องออกมาตรการป้องกันเหตุเหล่านี้ล่าสุดตำรวจก็สามารถจับกุมตัวผู้ร่วมก่อเหตุได้2คนแล้วก็คือนายปฏิพลพดุงกิจโกศลและนายณัชพงษ์นุชัยภูมิ
แล้วแต่ยืนคนเดียว
ขณะที่ทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์ที่โจรกรรมมาจากพื้นที่ยานนาวาผ่านด่านตรวจค้นของตำรวจเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ยืนเล่นโทรศัพท์นั่งเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย ส่วนมากครับ ผู้หญิงจะ ส่วนน้อยที่ทำ
พอนำตัวไปสอบสวนก็พบว่านี่คือกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นนิสิตจุฬานั่นเอง
ไม่เลือกครับคือเจอที่ไหนก็
นายปฏิพลยอมรับครับว่าก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งล่าสุดวันที่ 8 มีนาคมก็ร่วมกับพวกอีก 6 คนด้วยกันนะครับรุมทำร้ายปล้นทรัพย์นิสิตจุฬาส่วนที่เลือกจุดเหล่านี้ก่อเหตุเพราะเขาบอกว่านิสิตจุฬาชอบใช้ของแพงครับ
บางทีก็ไม่ทำอะไรก็เรียกเฉยๆครับแต่ถ้าเขายอม ดีๆกับผมก็ไม่ทำอะไร ส่วนมากเป็นผู้ชายครับแล้วแต่ยืนคนเดียว ยืนเล่นโทรศัพท์นั่งเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยส่วนมากครับผู้หญิงจะส่วนน้อยครับที่ทำถ้าผู้หญิงก็จะเป็นเดินคนเดียวกับสะพายกระเป๋าอะไรพวกนี้ถือโทรศัพท์เล่นอยู่
อ๋อ
แต่ส่วนมากที่เล่นแน่ๆก็คือเป็นผู้ชายมากกว่า
อืมแล้วก่อนเกิดเหตุก่อเหตุเนี่ยมีถามเขาไหมว่าเอ้ยจากที่ไหนอะไรยังไงเลือกสถาบันทำไหม
ไม่คือไม่ได้เรียกครับคือเจอที่ไหนก็ บางทีก็ไม่ทำอะไรก็เรียกเฉยๆครับก็ถ้าเขายอมดีๆกับผมก็ไม่ทำอะไร
อ๋อถ้าเขายอมให้ดีๆก็
คนร้ายแก๊งนี้ยัง
ครับ
จบ
เหลืออีก5 คนนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวทั้งหมดแล้ว
พอจบครับผมก็ได้ปุ๊บผมก็ไปเลยผมไม่มาทำอะไรครับ